ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสำหรับแฟน FC ของช้างทองนะครับผมโรตารี่ตีดินรถเล็กนะครับ ตั้งแต่ 14 ถึงประมาณสัก 30 กว่าแรง มาดูกันฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นขนาด 0.80 เมตร หรือว่า 80 เซนนะครับ 80 เซนนะครับ เราไม่นับตัวชุดเฟืองชุดส่งกำลังนะครับเนี่ยครับประมาณ 88 เซน 90 เซนนะครับแต่ด้านสกีเนี่ยมันก็เลยออกจากนี้อีกครับแรกเลยบอกเลยว่า gearbox เราหรือหัวเกียร์ เนี่ย ตามจริงรองรับไปถึง 40 แรง ตามสเปคนะครับ 40 แรง
ใส่ใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่เราใส่ใหญ่เลยครับใช่เพราะว่าใส่ใหญ่เพราะอะไรหนึ่งมันจะได้ทนขึ้น
หมายถึงใส่ใหญ่เลย
จะบอกว่ารถเล็กแล้วใส่ไม่ได้ใส่ได้ครับ เพราะอัตราทดใกล้เคียงกันแต่เฟืองมันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นก็ทนขึ้นครับผม
ยิ่งทน
แล้วก็ชุดโครงสร้างเนี่ยหนาขนาดไหนครับดูครับ เอาตัวนี้เนาะ ตัวนี้ชุดแรกก่อน นี่ครับชัดๆนะ ตัวนี้ครับ เรามาวัดชุดหูพนมกัน ตัวนี้อยู่ประมาณ โอ้ ประมาณ 14 ถึง 15 มิลเลยเฉพาะชุดพนมเดียวนะ ถ้าเป็นเลือกดูเลยว่า ถ้าชุดพนมของตัวเมตร60ของอื่นๆเป็นยังไง ดูครับ ดูรูปทรงภายนอกก่อนนะครับ ออกแบบดีไซน์ใหม่ครับ ถามว่าดีไซน์ใหม่เรามาจากไหน พูดตรงว่าเราทำส่ง OEM ให้ต่างประเทศ โดยการออกแบบร่วมกัน ไม่มีลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับ เพราะทางต่างประเทศเขาให้เราออกแบบให้ ตัวนี้วางคำนะครับ ใหญ่ขนาดไหนครับดูครับนี่ดูมือผมนะครับ
ขาค้ำยังใหญ่เลย
โอ้ใหญ่มากครับ ถ้าเป็นเนี่ยดูความหนาด้วย เกือบ2 นิ้วครับดูครับความหนาเนี่ยต้องมี3-4 มิลนะครับ ตัวสกีก็ปรับระดับได้ ตัวนี้ก็ปรับยกขึ้นมาได้ครับหมายว่าเราถอดปุ๊บก็ยกขาขึ้นตอนทำงานเนี่ยครับเพราะไม่งั้นมันจะค้ำ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นไซส์1 เมตรครับ
1 เมตรนี่ไม่รวมตัวเฟืองใช่ไหม
ไม่ตัวโลเฟืองครับผม ถ้าสังเกตนะครับการออกแบบจะไม่เหมือนในไทยนะครับ เพราะเป็นตัวที่เราส่งออกต่างประเทศ
สวยกว่า
ใช่ครับถามว่าส่งออกมากี่ปีแล้ว ถ้าตัว0.8 ถึง 2 เมตร เราส่งออกมา 2 ปีแล้วครับผมโอ้ช้างทองครับชัดเจนครับ สวยงามครับ gearbox นี่ดูครับ ดูมือผมก็พอ เนี่ยครับ
ใหญ่
กลางใหญ่ครับก็คือจริงๆอ่ะ
ใหญ่แล้วก็
gearbox สเปคมันคือ 40 แรงสบายๆเลย นะครับ แล้วคราวนี้มาดู
เฮียแล้วเขาบอกว่ารถเล็กจะใส่ได้เหรอหัวเกียร์ใหญ่40แรงชอบถามกันเยอะมาก
เราอธิบายตรงนะครับว่าการที่หัวเกียร์ที่แรงใหญ่ขึ้น คือการรองรับแรงที่มันกระชาก อย่างเช่น หัวเกียร์แต่หญ้าพวกนี้นะครับเห็นไหมครับที่เราใช้อยู่ ขนาดเมตรถึงเมตร20เนี่ยเราใช้ถึง50แรงเลยเพราะถามว่าทำอะไรเพราะตอนที่มันติดขัดหรือมันเขาเรียกมันโดนอะไรที่อยู่ข้างล่าง หัวเกียร์จะรองรับได้สบายๆแต่ถามว่ากินแรงรถไหมไม่ได้กินแรงรถเพราะรอบ PTO จะเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าความใหญ่ของชุดเฟือง ความใหญ่ของเกียร์มันรองรับได้ถึง6 5 6 50 แรงสบายๆตัวนี้
สรุปง่ายๆรถเล็กใส่หัวเกียร์ใหญ่ยิ่งดียิ่งทน
ว่ายิ่งดียิ่งทนครับ คือใช้จนลืมไว้ง่ายซะครับ หัวเกียร์แต่ละไซส์อ่ะต่างกันประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ขึ้นไปแต่ละไซส์แต่ละไซส์
บาทเหรอ
2,000 บาทแต่ละไซส์นะครับ
อ๋อ
การที่เราใช้หัวเกียร์ขนาด 40 แรงเนี่ยหนึ่งข้อแรกเลย การรับประกันเรื่องหัวเกียร์จะหายห่วงเลย เพราะอย่าลืมว่าลูกค้าบางทีก็เอาไปใส่ 30 กว่าแรงอย่างเงี้ย คือถามว่าจริงๆไซส์ 0.8 และ 1 เมตร มันควรอยู่ที่ไม่เกิน30แรงกัน เราใส่ใหญ่กว่าทำให้รถเล็กเอาไปใช้เนี่ยจะทนมากๆเลยนะครับ ถึง 45 สบายๆแต่เรากำหนดให้40 แรงพอดีกว่า
เอาใส่แค่ตัวเล็กๆนี้ก็พอเนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นขนาด 1 เมตรนะครับ การดีไซน์ออกมาใหม่สังเกตนะครับ ล้ำกว่าใครคือชุดเนี่ย
ชุดหูพานมใหญ่มาก
ชุดผมนมเห็นไหมครับ
มันไม่ใช่เป็นเหล็กเส้นเดียวถูกไหม
คือถ้าเก่าจะเป็นแบบเหล็กแบนเส้นเดียววิ่งแค่นี้ แล้วก็ชุด gearbox นี่เห็นไหมครับ เราทำโครงสร้างเพื่อรองรับ จุดยึดต่างๆนะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ โซ่ตัวนี้จะปรับอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เฉพาะตัวเมตรถึงเมตร20นะครับ ขอโทษนะครับปึ๊บ เราสามารถง่ายๆเลยอย่างนี้เลย เมื่อเหมือนกับข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับ แต่เปิดได้ขนาดนี้เลย กล่องใส่คู่มือกล่องใส่คู่ไม้คู่มือก็ได้
ไม่มีก็ได้ไหมเฮีย
ตรงประแจเห็นไหมครับ อย่างนี้เลย